แพ็กสุดคุ้ม สิทธิ์ขั้นสูง Spectre Squad เปลวไฟแห่งความแค้นช็อปแพ็กสุดคุ้มวันนี้ รับทันทีเซตโซ Spectre พร้อมกับไอเทม พร้อมไอเทม 50 ขั้นทันที ไม่ต้องทำภารกิจ ครอบครองพลังแห่งตำนานได้แล้ววันนี้ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 31 มกราคมนี้นะครับ กิจกรรมพิเศษ 1 มกราลดยับรับปีใหม่ ลดราคา Lucky Royale ของดีของเด็ดต้องโดน Diamond Royale Weapon Royale และตู้ EVO จาก 60 เพชรเหลือเพียง 40 เพชร ส่วน Gold Royale จาก 300 โกเหลือเพียง 200 โกระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 2 มกราคมนี้นะครับล็อกอินวันที่ 1 มกรารับไปเลย ตั๋ว Diamond Royale 5 ตั๋ว พร้อมเตรียมพบกับไอเทมฟรี และเกาะสวรรค์ใหม่ในปี 2021 นี้นะครับ สมบัติแห่งเกาะสวรรค์ผ่านภารกิจรายวัน รับตาปั๊มซากุระเพื่อนำไปแลกสมบัติแห่งเกาะสวรรค์จาก 1 ใน 3 ชิ้น ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 มกราคมนี้นะครับ Happy Friday เฮรับ 2021 รับของฟรีวันปีใหม่ทำกิจกรรมเอาตัวรอดสะสมครบ 120 นาที รับไปเลยบัตรสร้างห้อง 1 บัตรระยะเวลากิจกรรมภายในวันที่ 1 มกราคมเท่านั้นนะครับ พี่มาโชว์ความเป็นอมตะ ที่สุดแห่งความเป็นอมตะ
เงียบดิกินน้ำอยู่
โอเค
เดี๋ยวน้ำติดคอ
ตายไป
ตัวไหนครับ
โดดสะพานฝั่งเนี้ยลงเรื่อย
อืม
ลงหน่วยดับเพลิงก่อนก็ได้
โอเคโอเคโอเค
มึงรู้เรื่องใช่ไหมหน่วยดับเพลิงอยู่ตรงไหน
ดับเพลิงไปเรื่อยนะรู้ ผมเคยเป็นมาก่อนแต่ก่อนอ่ะตอนเด็กอ่ะไม่อยากจะเล่าอ่ะแต่เล่าให้ฟังแล้วกัน
มึงเป็นปุ๊บไฟคอกตาย
ตอนเด็กอ่ะ
<laughs> แล้วก็เป็น
ไม่ไงตัดมุกหมดเลยไม่เอาแล้วไม่พูดแล้ว
ฮ่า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 แบกมึงไปอยู่ข้างล่าง
หมดแล้วครับ
อยู่ตรงแถวหินน่ะแต่ไม่ต้องหลบหินนะ ฮ่าฮ่าดูนะครับน้องๆดูนะครับผมจะยิงคนครับ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยไม่ตาย
damage เข้าแต่ไม่ตายอะครับ damage เข้าแต่ไม่ตาย
โป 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 โปโปโป
เฮ้ยตาย <laughs> แต่ตายจริง
ตัวนี้คือบั๊กนะครับบั๊กตรงนี้นะครับบั๊กตรงสะพานนะครับซึ่งช่องพวกนี้ถ้าเรายิงลอดผ่านไปแล้วมันจะไม่สามารถสร้าง
มาดิมาดิ
damage ให้กับศัตรูที่อยู่ตรงข้ามนะครับตรงข้ามกับที่เรายิงไปนี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้ ก็ถึงแม้
ยังไม่ตาย
จะเข้าหัวจะเข้าอะไรก็ไม่ตายนะครับ เนี่ยนอกจากจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เฮ้ย
เนี่ย ตัวนี้เข้านะครับตัวนี้เข้าเห็นไหมลูกศรมันจะขึ้นเห็นป่ะครับถ้ายิงโดนจริงๆ
เล่นลิ้น
damage เข้าจริงๆลูกศรจะขึ้นนะ แต่ถ้าพอยิงแบบนี้ครับ เนี่ยลูกศรจะไม่ขึ้นเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับไปหลอกพี่ย่าว่าเป็นบั๊กอมตะนะครับยิงไม่เข้ายิงเข้าก็ไม่ตายอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง มาเลยครับมา
เป็นบ้ากับภาษามาให้ดู
บั๊กอมตะแน่
<chuckles> บักอม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ใช่ครับบักอมตะครับ
ทำไมต้องไม่เชื่อเดี๋ยววะพี่ต้องเชื่อดิ
ยังไม่ทันพูดอะไรเลยดูดิ
<laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
พร้อมแล้วครับดึงได้เลยครับพี่โอ้โห
อะไร
อมตะ
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวระหว่างทางพี่ขอเก็บคนก่อนนะแตกสวยไปละ
โอ้โห
แตก
เก็บพี่วินเก็บพี่ยากก่อนไหม
แตกตายไป 3แล้ว
ให้เราเงียบปากอ่ะ
เลือด 50 นะ
เราไม่เราปลอดภัยแล้วตอนเนี้ย
เลือด50นะอย่าเล่นพิเรนนะตายนะ
ก็นั่นไงพี่ก็เลยเก็บมันตัวละเม็ด
โอ้โหสุดยอด
เจออีกตัวหนึ่งอยู่บนปลายตึกแตก
เกือบตาย
มาแล้วมาแล้วไหนอะคนที่นัดอะอยู่ไหน
ผมเก็บปืนอยู่
แม่งนัดคนอื่นแต่มาช้า
เก็บปืนอยู่
ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้อ๋อเอาปืนมาทำไมบักอมตะฮัลโหล
เอาปืนก่อน บักอมตะไงจะโชว์ไงยิงใส่ปับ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 ไม่ตาย ใช่ปะ
ไม่เหลือกูบอกเลย
มานี่มานี่พี่มานี่ทีเนี้ย
อืมมาแล้วอ่ะฮะ
พี่ยืนตรงนี้นะไม่ต้องหลบหินนะแถวๆตรงนี้ก็ได้
โอเคยืนตรงนี้
ไม่ต้องหลบหิน เอาง่ายเอาให้ผมเห็นตัวแค่นั้นแหละ
จะเห็นได้ไงอยู่หลังหิน
เอาพี่ยิงผมดิพี่
อ๋อ
ลองยิงผมดิ
ตายนะบอกก่อน
อ่ะยิงนี่อ่ะยิงนี่เลี้ยงหัวก็ได้อ่ะเลี้ยงหัวเลย
เน้นๆเลยเน้นๆเลยเอาใส่หัวปับปับเลยอะเนี่ยนัดเดียวเน้นๆเลย
แล้วถ้าตายอ่ะต้องเข้าเกียร์ใหม่เลยนะ
เออยิงเถอะ
ก็ผมอมตะ
เอาไปยิงก็ยิง
ก็ผมอมตะไง
เอ้ย เฮ้ย ไม่ตาย170
ไม่คนโง่จะยิงไม่ตายไงพี่ถ้าคนฉลาดจะยิง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พูดมากยัดแม่พูดมาก
ผมอมตะคนเดียวผมอมตะคนเดียว
โอ้
ไอ้แบ็คมันเป็นอมตะ
เหรอ พี่ไม่รู้พี่นึกว่าอมตะคู่
อะไรวะ
ตายห่าตายโห
โดนไหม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 
ก็พี่ยิง damage เข้าปะล่ะ
เข้าดิ 31 770อือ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 
เออ ไม่ตายไงผมไม่ตายไง ยังไง
ไม่ตายว่ะ
เดี๋ยวนะผมยืนให้แบบเต้นก่อน ขอเต้นก่อน
นี่หัวแบะนะยืนอย่างเงี้ย
วู้
ยิงได้ไหมเนี่ย
ยิงดิ
ยิงดิยิงดิยิงดิ
ปัง
มา
เอาทำไมไม่ตายโง่เหมือนไอ้แบ็กอะ
มา ไอ้นี่เอาเกิน
ถ้าพี่นั่งยิงอะได้ไหม
อ่ะยิงนอนยิงกับพี่เอาเลย
อ่ะได้ผมนั่งให้ด้วยอ่ะ เป็นไง
ทำไมไม่ตายวะ
นี่เนี่ย
เออไม่ตาย
พี่ก็อมตะเหมือนกันเนี่ยพี่อมตะเหมือนกันเนี่ย
เออมันคือแก๊งอมตะนคร
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่
ไม่เหมือนไอ้ด้านซ้ายตรงนี้เป็นกล่องอยู่
อ๋อ กำลังเต้นอยู่เลย
จากที่ผมเอา
<laughs> ตายแล้วโอ้เกือบตายเลย
เหลือ6นะครับเหลือ6นะ ทำอะไรผม
พี่ไม่อมตะแล้วพี่ไม่อมตะแล้วมนมันคลายมนมันคลาย
อมตะบ้าอะไรแล้วไป3 44
ไม่เอามาตัดแล้วไม่เอามาตัดแล้วพี่ลองยิงพี่บินดู
อะ
เปล่าผมก็ไม่อมตะแล้วทีเนี้ยผมก็ไม่อมตะแล้ว
ใช่เหรอ
อ่ะ
ใช่
เอาจริง
เอาจริงตายเลย
ตายเลยไหมเนี่ย
ไปโง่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 
ลดไหม อ๋อมันโดดยิง
ไม่เฉลย ด้วย
What the fuck
ไม่เฉลยด้วยไม่บอกด้วย
ไม่เฉลยด้วย
ทำไมอะครับผมอยากรู้
ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ไม่บอก
ไปเอากลับไปพี่
ไปคนต่อไปเลย
สวัสดีครับ ผมตังซองดูฮีครับ
ไม่ ไม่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 
ผมตังซอง
หยุด หยุดเลย
เอาเว้ยมันไม่ใช่บีฟเหรอ
ไม่ใช่บี
บีฟเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เออเหรอโอเคโอเค
มีปืนมาแบ็คกู
ทำไมกูไม่เห็นคนวะแบ็ค
ปืนไกลกูกาก
ทำไมกูไม่เห็นคนวะแบ็ค
มีปืนมีปืนมีปืนไกลอยู่อะ
กูเห็นรถขับเองได้แบ็ค
ฮะใช่พี่
เอ้ย
เออ
รถไหนเนี่ย
รถมึงเมื่อกี้อะ เดี๋ยวค่อยให้วินไปซูมวินกูถ่ายติดไอ้เมื่อกี้รถขับเองได้มึงก็ไปซูมเองนะ บอกเลยนอกเรื่องไปไกลเลยบักอย่างไอ้บักปะเนี่ยแบ็คเริ่มบักแล้วเหรอเริ่มเอาแล้วเหรอ
ใช่พี่ ใช่ใช่ใช่พี่อันนี้แค่น้ำจิ้มพี่
อุ้ย มึงเอาเลยเหรอ เอาว่ะ
เอางี้ไหมเอางี้
อุ้ยโอเค
พี่ไปยืนอยู่บนหินเนี่ยที่ยืนอยู่บนหิน
หินที่แบ็ควิดพื้นอยู่นะ
เป็นพื้นพี่ใช่ใช่
โอเค
ยืนเลยยืนกลางๆเลยโอเคนะพี่นะพี่ลองยิงผมดูดิแบบยิงให้ตายกลางให้ตายเอาหัวเน้นๆเลย
โอเค มึง หวยนะ
เออหัวเลย
นี่ไงเต็มหัวเลยเป็นละ
เอาให้ตายดิเลือด 200
มึงตายแล้วมึงสร้างห้องใหม่นะ
เลือด200เนี่ย
ใช่เหรอ
เอาให้ตายเลย
อุ้ย ไอวินมาตา
<laughs>
เฮ้ย
อวตารอวตาร
ก็ยิงผมไม่ตายเอาผมยืนให้ด้วยถ้าพี่คิดว่าแบบอาจจะแบบมันไม่ใช่หรือเปล่าแล้วเนี่ย
ไอวินมันโป๊
ก็ดูเอาเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไอ้กูใช้พลังขึ้นเต่านะนะ ขาเม ขาเม
<laughs>
ขาเม
ทำไมมันฟ้อนอย่างนั้น
มึงเคยดูดราก้อนบอลอ่ะพลังขึ้นเต่าไง
ใช่เวลาขึ้นเต่า
เออ
ต้องบอจะจีแล้วพี่
ทำไมมันไม่ตายวะ
ไม่ตายเป็นไงเป็นไง
กูงง
พี่ลองยิงไอ้แบ็คดูดิมันอมตะเหมือนกัน หัวเน้นๆเลยนะ
ใช่เหรอแบ็ค
ใช่แบ็คบอกว่าใช่ดิแบ็ค
อ้าว ไอ้กูยิงแล้วไง
ไม่รู้จะพูดอะไรดี
กูยังไม่ทันรอคำตอบเลย
กำลังจะพูดเลย
งั้นแปลว่าเราวิ่งยิงคนบนสะพานก็ไม่ตายเลยดิงั้นอ่ะ
เนี่ยไม่
ใช่พี่
เนี่ยเป็นไง
นี่หรอ
อมตะอมตะ
อมตะพี่ก็อมตะเหมือนกันนะ
โอ๊ยไม่เฮ้ยไม่มาตะวะ
<laughs> ถ้าพี่ยืนอยู่ตรงหินตรงนั้นอ่ะพี่ยิงผมไม่เข้า
ใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่ต้องลงมาจากหินแล้วก็ยิงผมดู
กูลองลงจากหินนะ ก็ไม่เข้าอยู่ดีวินมึงหลอกกู
<laughs> เป็นไงพี่รักเนี่ย
ถ้าเกิดกระโดดผ่านเหล็กเนี้ยมันก็จะยิงโดนใช่ไหม
เนี่ย ใช่ใช่
อ่ะ
อ๋อแปลว่าไปที่เหล็กนี้อย่างเดียวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หัวนะ
ใช่พี่
มึงนะมึงใหญ่กูเดี๋ยวมึงมาเผลอนะ
อ่ะครับการ1-1 กันนะครับตอนนี้
พี่สู้ผมไม่ได้ดิพี่สู้ผมไม่ได้เอาดิ
มึงอย่าเผลอนะ
หนึ่งนะครับ 1-1
มึงอย่าเผลอนะ มึงอย่าเอ้ย
โอ้ยเจ็บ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 
โอ้ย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 
เฮ้ยพันยา
โอ้วันยาวันยาก็วันยาก็วันยา
เฮ้ยพันยา
โอ้พี่วิยาล่ะ นี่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 
โอ๊ ย
ไม่ได้ไม่
ถอยไปถอยไป
ได้ไม่ได้
มึงอย่าแล้ว
ถอยไปถอยไป อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่ง
มึงอย่าแล้ว อะไรวะเนี่ย